ตอนทำได้กี่อันนะคะ
ก็ประมาณไม่ มั่ง ไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่ง แต่งได้ที่อาทิตย์หน่อย ครับ
ไอ้นู่นส่วนมากก็คือทำจากดินเหนียวเพเหรอคะ
ครับ ดินเหนียวเพ ถ้าว่าเป็นนี้นะ อยู่ไหนมั่งจะ
ตอนตัวผู้หญิง ตีไปสักนิด
อืม
วิทย์มาโยนี้เนี่ย
อืมได้เร่งจริง
ไอ้
ล้วนดีค่ะ อายุกี่ปีคะ
37
ตรงนี้เลขที่เท่าไหร่คะ เบอร์โทร
อืมใช่ค่ะ ตอนนี้มีคนงานรวมทั้งหมดแล้วประมาณ 12 ท่านค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็นช่างปั้นนี้อยู่ที่ 3 คนนะคะ แล้วก็จะเป็นคนเผาคนขนส่ง แล้วก็จะเป็นพี่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือช่วยใส่ถังค่ะ แต่ว่าก็คือจะเป็นภายในครอบครัวกันเป็นธุรกิจภายในพี่น้องกันนะคะ
เราทำที่นี่มานานกี่ปีแล้ว
ประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ
ยอดไหนที่แบบแต่ละปีที่มองสูงสุดนี่คือช่วงโควิดเลย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าดูแนวโน้มนี้ก็คือโกรธขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
คือชาวบ้านหันมาใช้เตานี้กันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าพื้นที่ที่ส่งแล้วส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้เป็นในที่ตรังนะคะ จะเป็นกระบี่ สุราษฎร์พัทลุงสงขลาก็คือทั่วหมดเลยค่ะภูเก็ตไกลสุดก็น่าจะเป็นภูเก็ตแต่ว่าช่วงนี้ก็คือด้วยเพราะว่าเราผลิตไม่ทันเราก็งดที่จะส่งออเดอร์ไปค่ะ
เพราะเราทำมือทุกใบ
ใช่ค่ะใช่ทำมือหมดเลย แต่ว่าเรามีจุดเด่นที่ว่าช่างของเราจะเป็นช่างที่มีฝีมือเขาอายุเยอะแล้วค่ะถามท่านนี้มีประสบการณ์เยอะก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบที่คุณภาพออกมานี่ก็คือจะ สวยอยู่ค่ะ
เหมือนตอนนี้ใช้ได้นานกี่ปีอ่ะ
ใช้ได้นานแล้วแต่การใช้งานเลยค่ะ
บางคนก็10-20 ปี
ใช่ใช่ใช้ได้นานอยู่
เราก็เลยหันมาใช้แบบนี้กันเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนลูกค้าสนใจที่จะสั่งสามารถออเดอร์ผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
ตอนนี้ก็คือไม่ได้เปิดเอาลูกค้าประจำก่อนเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้เปิดเพิ่มแล้วด้วย
เพราะทำไม่ทัน
อัตราการผลิตเราไม่ทันใช่ค่ะ